ปั้มหัวใจเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดกดผิดแม้แต่เซนเดียวก็คือ
ตำแหน่งที่เราจะกดนะครับคือระหว่างหัวนมทั้งสองด้านจากปลายคางลงมาเป็นจุดตัดนะครับบริเวณกึ่งกลางหน้าอกหรือว่าจะวัดจากลิ้นปี่ขึ้นมาสองนิ้วก็ได้ลิ้นปี่คือชายโครงไอ้แหลมๆตรงตอนหนึ่งตรงนี้ครับ
อ่า
เคยกดเล่นไหม
ไม่เคยกดกดทั้งไม่หรอ
อย่าไปกดเล่นนะจุกนะ <laughs> ก็ใช้เป็นส้นมือนะครับวางที่กึ่งกลางหน้าอกนะครับมืออีกด้านหนึ่งกุมนะครับทำให้ศอกตึงล็อกศอกนะครับกดให้ลึก ห้าถึงหก เซนนะครับ เราจะปั๊มสองนาทีนะครับแล้วสลับคนในกรณีที่เราอยู่คนเดียวเราจะปั๊มจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึงครับความเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งนาทีนะครับ
แล้วตรงไหนที่คนกดผิดบ่อยสุด
ไปปั๊มด้านซ้ายเขาคิดว่าเป็นหัวใจจริงๆหัวใจของเราครับไม่ได้อยู่ด้านซ้ายหัวใจของเราอยู่ตรงกลางมันเยื้องมาทางซ้ายนิดเดียวเพราะฉะนั้นกดตรงกลางครับจริงๆเราควรจะมีเครื่อง เอ อี ดี เข้ามาช่วยด้วยโอกาสรอดสูงมากครับถ้าปั๊มถูกวิธีปั๊มเป็นใช้เครื่อง เอ อี ดี เป็นโอกาสรอดเยอะมาก
ปั๊มท่าไหนที่ทำให้แย่กว่าเดิม
ไม่ตรงจุดบ้างปั๊มแขนไม่ตึงบ้างปั๊มไม่ลึกไม่สุดบ้าง
แล้วถ้าเกิดเขาเป็นเพศตรงข้ามเราไปถอดเสื้อเขาได้เหรอ
ถึงให้โทรหนึ่งหกเก้าครับโทรหนึ่งหกเก้าก่อนที่จะเช็คชีพจรเพราะว่าการโทรหนึ่งหกเก้าและขอเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยนั้นนะครับเพื่อเป็นการเช็คตัวเราว่าคนที่เรากำลังช่วยเหลือครับไม่ได้สติจริงๆเขาจะมีสายที่ record ไว้ให้ใช่ไหมครับแล้วพอเราถอดเสื้อหลังจากนั้นแหละครับเขาจะช่วย record ให้ได้ว่าเรากำลังช่วยชีวิตคนจริงๆเราไม่ได้ละเมิดทางเพศเขา